สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของน้องไข่ตุ๋นนะคะ ที่เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะ เขาป่วยเป็นไข้หัดสุนัขค่ะ แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังต้องกินยาอยู่ทุกวันนะคะ ยาที่น้องไข่ตุ๋นยังต้องกินอยู่เนี่ย ก็จะเป็นยาบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ยาสงบประสาท แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นยาบำรุงเลือดค่ะ เป็น3ตัวเช้าเย็นนะคะ จากที่อ้าปากไม่ได้ กัดอะไรไม่ได้ กินข้าวเองไม่ได้นะคะ ตอนนี้กินข้าวได้วันละ3ชามแล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นก็คือ กัดมะพร้าวเล่นเหมือนเคยค่ะ ตั้งแต่ก่อนป่วยเขาก็ชอบกัดมะพร้าวเล่นอย่างนี้นะคะ นี่กัดได้วันละครึ่งลูกเลย จะเริ่มอ้าปากได้เองแล้วนะ แต่ขี้ตาก็ยังพอมีอยู่บ้างนะคะ น้ำลายก็ยังยืดตลอดเวลาเหมือนเดิม แล้วก็การสั่นนะคะ อาจจะเบาลงค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังสั่นอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้หายดี 100% นะคะ กินอาหารไปก็ยังไม่ได้ช่วยให้ไม่ได้ช่วยให้อ้วนขึ้นมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็วิ่งเก่งมากๆแล้วค่ะ ตอนนี้ การเรียนรู้เริ่มจะกลับมาเป็นปกติเกือบ 100% แล้วนะคะ ดีใจมาก